จิตอาสาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาร่วมกันปล่อยพันธุ์ปลาเทโพพระราชทานสนองพระราชดำริในการขยายพันธุ์ปลาคืนสู่แม่น้ำเจ้าพระยา จิตอาสาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานำโดยนายภานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาร่วมกันปล่อยพันธุ์ปลาเทโพพระราชทานจำนวน เจ็ดสิบ คู่เพื่อขยายพันธุ์และปล่อยคืนสู่แหล่งน้ำธรรมชาติแม่น้ำเจ้าพระยาที่บริเวณท่าน้ำวัดพนัญเชิงวรวิหารตำบลคลองสวนพลูอำเภอพระนครศรีอยุธยาและกำหนดจัดพิธีปล่อยพันธุ์ปลาเทโพพระราชทานร่วมกับพันธุ์ปลาไทยน้ำจืดเพื่อสนองพระราชดำริอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่แม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอบางปะอินหลังเก่าเพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมสนับสนุนให้ปล่อยพันธุ์ปลาโดยเฉพาะพันธุ์ปลาไทยในแม่น้ำสี่สายหลักและลำคลองสาขาเพื่อให้ประชาชนชาวอยุธยามีแหล่งอาหารโปรตีนที่สมบูรณ์และยั่งยืน ทั้งนี้จังหวัดพระนครศรีอยุธยาร่วมกันร่วมกับกรมประมงรับสนองพระราชดำริโดยยึดถือว่าการปล่อยปลาในแหล่งน้ำธรรมชาติควรเป็นปลาไทยที่มีการเจริญเติบโตเร็วขยายพันธุ์ได้เองรวมทั้งคัดเลือกแหล่งน้ำที่มีความเหมาะสมในการเจริญเติบโตและการแพร่ขยายพันธุ์ปลาจำนวน หนึ่งพัน ตัวซึ่งให้ดำเนินการปล่อยในแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นหลักและแม่น้ำสายอื่นๆตามความเหมาะสมนอกจากนี้จะนำไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ทำการเพาะขยายพันธุ์และปล่อยคืนสู่แหล่งน้ำธรรมชาติเพื่ออนุรักษ์และฟื้นฟูพันธุ์ปลาเทโพในแหล่งน้ำธรรมชาติให้คงอยู่อย่างยั่งยืนตลอดไป